สวัสดีค่ะ แอมมี่ก็พาชมบรรยากาศนะคะ มาวีมาวีซ่ากันค่ะวันนี้นะคะ เยอะมากเลยอ่ะนะคะ ยี่สิบ กว่าคนเลยนะคะจำจำนวนไม่ได้ <laughs> ไปเยอะมากเลยนะคะเนี่ยนี่ นะ เยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหม มาสแกนวีซ่ากันนะคะ นะ ก็เดี๋ยวแอมมี่พานะคะมาชมแล้วก็ให้ดูหนุ่มๆที่แอมมี่ดูแลนะคะ จะเป็นหนุ่มๆนะคะที่ไปโรงงานนะคะนะคะอะอะไรคอมนะคะกรอบคอมนะคะ เจียจางค่ะ จะอยู่เขตเทาหยวนนะคะ อยู่ทางภาคเหนือของไต้หวันนะคะ โอเค เดี๋ยวมา say hi ทักทายหนุ่มๆของแอมมี่กันเนาะ อ่านัณัชพลแนะนำตัวหน่อย โอเค เป็นเป็นคนจังหวัดอะไร
อุบลครับ
คนหนุ่มอุบลอยู่บ้านอะไร
อยู่สำโรงครับ
อยู่บ้านสำโรงนะ นี่ สู้ๆกัน <laughs> โอเค อันนี้อภิชาติ อภิชาติเป็นคนจังหวัดอะไร
ครับอุดรครับ
หนุ่มอุดร อยู่บ้านอะไร
อยู่บ้านอยู่บ้านผางนาตำบลสามัคคีน้ำโสมครับอำเภอน้ำโสม
อ๋อ อยู่น้ำโสมนะคะ ใครอยู่น้ำโสมก็ทักทายนะคะ อภิชาติได้นะ นี่ค่ะ และนี่นะคะ ทักดนัยสุดหล่อ <laughs> ทักดนัยเป็นคนจังหวัดอะไร
อุดรครับ
หนุ่มอุดรนะ เป็นคนบ้านอะไร
บ้านเชียงแหลมกุมภาวาปีครับ
อะไรนะ
กุมกุมภาวาครับ
กุมภาวานะคะ ใครอยู่กุมภาวาก็ทักทายทักดนัยได้นะคะ สู้ๆกันเร็ว นี่ <laughs> นี่พวกนี้ผู้บ่าวเจียงใหม่อู้เหนือได้ก็ นี่บ้านเดียวกับแอมมี่นะคะ คนเหนือเหมือนกัน สุทัศน์เป็นคนบ้านอะไรคะ
จอมทองครับ
อะไรนะ
จอมทองครับ
จอมตองอืมผู้บ่าวจอมตองนะคะ นี่ค่ะสี่หนุ่มนี่คือไปโรงงานเดียวกันนะ เป็นสายงานของพี่แอมมี่ที่พี่แอมมี่ดูแลอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ่ายคู่ก่อน นี่ <laughs> ถ่ายคู่ด้วยถ่ายคู่ด้วย กล้องจะมืดๆหน่อยนะเนี่ย อืม กล้องมืดอะ มาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ค่ะ นี่สุดหล่อของแอมมี่ <laughs> นี่ก็เลยอีกคนนึง นี่ <laughs> โอเค อันนี้แอมมี่มาทักทายนะคะ น้องน้องที่มาวีซ่านะคะ วันนี้นะ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะคะ กดติดตามแอมมี่ด้วยนะคะ นี่ไต้หวันส่งบินได้ปกตินะคะ ขอให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็พร้อมก็ติดต่อมาหาแอมมี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ